สวัสดีครับ พบกับรายการซอยตัน
โซกิน
เอาเดี๋ยวๆ
ซอยตันโซกิน
เราจะกินเนาะ
สวัสดีครับ
พบกับรายการ
ซอยตันโซกิน
อ่าก
ลับมาแล้วกลับมาแล้วกลับมาแล้ว
รายการเรากลับมาแล้ว แล้วก็ประเดิมลงเพจซุมซอยตันมิวสิกด้วย
แม่
อ่าอ่ารายการนี้ก็ไม่มีอะไรมาก
ครับ
ทำกับข้าวกินกัน
ครับ
แล้วก็แล้วก็จะพูดคุยกันเรื่อยๆ
ครับผม
เอากินเลยมีอะไรบ้าง
กินเลย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเมนูอะไรครับคุณเชฟครับ
เมนูผัดกะเพรารวมครับผม
ครับ
กะเพรารวมไข่ดาว
รวม
มีหมูมีหมูสับมีปลาหมึกแล้วก็มีข้างในไก่นะครับผม
ครับ
โอ้แล้วก็มีไอ้หอมหัวใหญ่
เฮ้ย
ใหญ่
เฮ้ย
แล้วก็ใบกะเพราข้าวเอาพริกแห้ง
แห้ง
อ่า
ข้าวหอมมะลินี่นะครับ ก็เลี้ยงกินกันนะครับ
ครับ
เดี๋ยววันนี้เราจะมาพูดคุยผมเรื่องว่าเห็นเห็นซุมกันตันเราร้องเพลงอะไรเนี่ย
ครับ
ว่าเราร้องแนวไหนกัน
เฮ้ย
เฮ้ยคัดฉาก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 
ว่าเราเนี่ยชอบเพลงแนวไหนแต่ละคน
ครับ
เพราะว่าพี่ๆเห็นพวกเราร้อง feel ลูกทุ่งอีสาน feel แคน feel อะไรเงี้ยแต่แต่ละคนเนี่ยสไตล์แตกต่างกันครับโอเค เราพูดคุยกันเรื่อยๆแล้วกินกันเลย
โอเคไป
แม่งเห็นตะเทียงกินใบสอง
ไข่ดาวคนละ
งาน
คนละฟองนะไข่ดาวนะ
คนละฟอง
เอาคนละฟองไข่ดาวคนละฟอง
โคตรแซ่บ
ชิมชิมมาเดี๋ยวชิมคำแรกก่อน
อย่างที่ถ้ากวดถึงกวดถึงสูเอามันมา
เอาเลยผมไปกินของแท้
มึงกวนไปใส่ไข่ดาว
เขาก็เอาทั้งเลย
เอาเลย
เอาแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ใช่เลย
มึงปล่อยไว้ทางของดู
จิ้มจุนมากจิ้มจุนมาก
มานะครับพี่น้องกินข้าวกันนี่
อืม
แซ่บเลย
สมัยก่อนเล่นกล้ามเนี่ยบอกเลยกล้ามนี่เบิด
เอาบอก
เด้อเด้อ
ใครหกป้อง
อ๋อเขามาเล่นกล้ามเล่นเขากินไข่
แม่งกิน
แต่แต่เห็นไอ้เจ๋งบิ๊กแอดน่ะเห็นเขาถ่ายไหมเราบ่กินไข่แดงไง
แม่แล้วมันไข่แดงเขา
ว่า คนคนไอ้เล่นกล้ามไม่กินไข่แดง
ทางกล้ามเนื้อ
แต่ไข่เนี่ยอันนี้มัน
แต่หารู้ไหมว่า
แต่ไข่แดง
มีประโยชน์นะ
ไข่แดงมันบำรุงสมอง
ที่ประโยชน์อยู่แต่ว่า
อีเลย
เขาไม่ให้กินเกินสองหรือสามฟองต่อมือแหละ
ป้องเรากู
อืมคนจะเรามันสูง
ไม่ถึงไข่แดงป่ะ
แมน
อ่านะครับไข่แดงห้ามกินนะครับ
กินได้กินได้กินได้แต่อย่ากินเยอะ กินได้แต่อย่ากินเยอะนี่ประโยชน์ด้วยกันใช่
นี่โจโดเขาจบโภชนาการด้านอาหารพื้นบ้านมาครับ
กับข้าวหกที่พื้นผมก็เอามากิน
แน่
พื้นบ้านไง
อ๋อ
ไปท่านมาใหม่วะ
เดี๋ยวเขาขออนุญาตกินก่อนแล้วก็จะคุยค่อยคุยกันเด้ออืมกินกินก่อนกินก่อน
อืม
เฮ้ยถ้าพูดแมงคือแปลกนะตัวมันกินข้าวใหญ่โพดโอ้โหจอย
เบา
ไอ้โจแล้วสดเขาแต่ละข้าว
ตักเครื่องตักเครื่อง
ๆไม่กินน้ำผัก
เอาก็กินเล่มไปทีละหน่อย
เมนูยังไงครับ
อ่า
อาหารตามสั่ง
ถ้ามีกินแบบผู้ดีนะ
กินยังบอกผัดกะเพราอย่างเดียว
แต่คิดว่าหลายๆอย่างสีมันสิบ่แซ่บแต่ว่าแซ่บครับ
มันเป็นอาหารประจำชาติเนี่ยอยู่ไหนก็มีแต่กะเพรา
อ่า
กินบอกกินกะเพราอย่างเดียวเลย
ต้มยำกุ้งกับประจำชาติจริง แต่บุได้จะไม่เฮ็ดกินหรอกเราอยากเฮ็ดร้านนี่นะ
กุ้งกับแพ้เว้ย
อืม
มันเป็น จ้า
เห็นยากเห็นยาก
เฮ็ดยากอยู่
ต้มยำกุ้งประจำชาติกับจริงเลยแต่ว่ากะเพรานี่ประจำชาติกว่า
เอาคือตักบ่เหลือเขาเลยนะแม่มันเขาบ่
ครับ
อืม
เน้น
ว่าว่ามันจะแซ่บขนาดนี้นะทุกคน
ครับ
มันทาโดน
อืม
หิวเขาวพร้อมหลายหิวเขาวพร้อม
อืมหิวเขา
ซื้อแต่แกเห็นได้กินบ่ายสองเนาะ
เอาจริง ไปซื้อเที่ยงอ่ะ ตอนนี้คือบ่ายสองครึ่งแล้ว
อืม
บ่ายสองครึ่งแล้ว
สองครึ่ง ครึ่งแล้วครึ่งแล้ว
ครึ่งแล้วครึ่งแล้ว
อืม
เนี่ยเป็นคนขอนแก่น
มันจันจัน
ว่าจะมีภาษากลางผสมอีสาน
อืม
ออกมาเป็นขอนแก่น
เดี๋ยวสิมาพอกันได้กะอ่ารถยางหัวเปลี่ยนแบตมอเตอร์ไซค์อาบน้ำเล่นสบู่
อืม
อืม
แดง
เจ็บแป้ง
อันนี้อันนี้ผมว่าแล้วอันนี้ผมว่าแล้วอืม
เล่นสบู่ในห้องน้ำแล้วออกมายังเล่นแป้งอยู่
เรียนแป้งเลยเนี่ย
เออ
เออ
โอ้ยเนาะธรรมดาหน่ะผักแล้วไง
อืม
อืมเฮ้อทำเป็น
ดีว่ะ
งั้นบุรีคนยัง
เฮ้ยแต่มันทั้งคุณมันกินใครก็เลยเลี้ยงเหมือน
ปั๊บ
มันก็บอกมันจะมันจะกินแดนมาเลยเนี่ย
ต้องไม่ต้มเดียวไหม
เดี๋ยวกินเดือนเด้อนี่เด้อเด้อ
เออ กินแดนเนี่ย
เฮ้ยทีนี้เลยกินน้ำนี่เนี่ย
คันแม่นกันกินห้องแท้มันดีเลยเนี่ย
เนี่ยมันกินน้ำเนี่ยนะ
บ่อยบักอ้วนมันกวดไปพุ่นเนาะ
เฮ้ย
นี่
ทางนั้นได้กินเร็วทางนี้ได้กินจุนี่กูให้นี่ได้กินจุ
เออ
เดี๋ยวเรื่อยๆตัวเนี่ย
กินเรื่อยๆเรื่อย
ใครใครจอบเบอร์แล้วเด้อขอจำได้
ว่าผมหากินไข่กูนะ
เอ อใครจอบเบอร์แล้วแหม
ถ้ากินไข่ผู้อื่นเลยมา
เออใครจะคอมเบอร์แล้วเนาะโอ้
ถ้าไปกินอาหารตามสั่งนี่ต้องให้บักโดกดด้วยก่อนหมู่
อ่า
ๆโอ้เด็กสุดท้ายแล้วว่ะ
เพราะว่ามันติดซ่า
บอกดก่อนสั่งก่อนไก่ยา มันได้สุดท้ายตลอด
เออเราคนกินทรายเด็กสุดท้ายอีกนะ
อืมครับมื้อนั้นครับ
อืม
ผมไปกินข้าวกับไอ้โจ ผมกินข้าวกับพี่โจ
อืม อืม
กินได้ครึ่งจานละ
อืม
บักโดมันมา ร้านอาหารแห่งหนึ่ง
เออ
ก็เลยเอาโดสั่งเลยกินเลย ระหว่างสั่งครึ่งจานผมหมดแล้วกับโจนะครับ
ครับ
โดก็ได้ก๋วยเตี๋ยวมา ผมนั่งรอโดสามสิบนาที
อืม
อาจจะ
ไม่ให้ก๋วยเตี๋ยวมาวันตั้งเตียกูจะได้กลับจะโดนแล้วเนี่ย
เป็นไฮไลท์เป็นไฮไลท์
มึงโสเบ้ากินไปโสไป
กินไว้บ่ได้เลยมันอันน่ะกระเพาะบ่บ่ดี
มันกินซ่าแล้วบ่ดำบัดนี้มันสแหมไปว่ามันมันก็ค่อยกิน
เฮ้ยสองแม่ให้กินได้หักเลย
อ่ะเรามาถามแนวเพลงแต่ละคนดีกว่า
ครับ
ครับ
ในกิมมีของเขาเอาเริ่มจากโดก่อนเลย
เนาะมาทั้งหมด
ชอบแนวเพลงชอบดนตรีชอบฟังเพลงร็อก หรือเพลงวงไหนที่ประทับใจเลยพูดมาเลย
ก็ก็คิดฟัง
เอาจริงผมชอบไอ้เพลงพวกป๊อปอินดี้พวกร็อกอะไรประมาณนี้ครับอ่าวงที่ผมชอบที่สุดคือ Freehand ผมผมชอบวง
เฮ้ย
Freehand มาก
คนไทยป่ะเนี่ย
เอาคนไทยคนไทยคนไทยเออวง
เฮ้ยร้องร้องเพลงอย่างวะ
อ่าร้องเพลงอ่าถ้าเอาเพลงดัง
ขอโท
ๆผมแมน
ษ
บ่แม่น
ถ้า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 เพลงดังๆเขาเลยก็ขอให้เธอใจดีเพลงดังๆ
นี่เป็นไอ้ต้น
เพลงดังๆที่มันแมทแมทแมทคนฟัง
ตามจำไหมสั่น
อ่ะ
เออ
ลองลองว่ามา
โปรดบอกฉันว่าโลกนี้
ฮัลโหล
เออเออที่เราเป็นแบนด์เออผมชอบวงนี้มาก
เออได้ฟังอยู่
ก็ล่าสุดอีกวงหนึ่งก็ยุบไปแล้ว
เชื่อว่า
ออลลี่มันเดย์
ตอนนี้อ๋อ
อ๋อแต่เพลงเพลงดีนะ
ไปแล้วเอาแล้ว ใช่
ไม่ดีไม่ดี
วงล็อกชอบวงแคสอ่าวงแคสเออเออ
อ๋อโอเคก็คือชอบแนวป๊อปร็อก
ใช่ป๊อปล็อก
อินดี้นิดหน่อย
ใช่อินดี้นิดหน่อยครับแต่ก็ฟังได้หมดนะ
อ่า
ฟังได้หมด ฟังได้หมดเลย
มาร์คมาร์คมาร์คชอบแนวไหนมาร์คแบบลึกๆเลย
เออ นี่มาป่ะ
ฮะ
ผมสั้น
ผมตามผมตามบ่แม่น
เฮ้ย ผมสั่นเหรอ
จริงๆอะก็ชอบแบบถ้าลึกๆนะ
ผมเห็น
มักฟังเพลงสามากกว่า
เออ
ไอ้พวก 90 พวกเนี้ยอ่าจะชอบเลย พวกยุค 90 ฟังเบิด แต่ก็พยายามฟังทุกแนวนะ มันจะมีบางช่วงที่ฟังแบบโมเมนต์บ้าง
อ่า
อ่าฟังแบบหมาลำแนวคือฟังหลากหลาย หลากหลายสไตล์หลากหลายแนวไป
หลากหลาย
หลากหลายหลากหลาย
แต่ลึกชอบแบบ feel แคม feel เพลงซ่าๆเรื่อยๆชิวๆอย่างเช่นเพลงอะแม่ห้างอย่างเช่น
แมนแมนแมน แม่ห้างมาแม่แล้วแม่ห้างมันเร็วด้วยนะ
แม่หางโป๊ก
แม่ห้างโฟก
สาวไม่ห้างแก
เออ
เออ
ตุ๊ดตุ๊ด
ผมก็ชอบชอบเพลงร็อกเพื่อชีวิตชอบเพื่อชีวิตซะส่วนใหญ่นะครับเพราะรู้สึกไหม
แม่งขึ้นมาอย่างนี้กลัวยัง
กินแดงกินแดง
เหี้ย
กดมา
โอ้ย
มา
กดมา
มันจะกวดไปแล้วมันก็จังอาหารหมูเลยเว้ย
ชอบเพื่อชีวิต พี่ปูคาราบาวพี่เสก
อ่า
อ่าแต่ถ้าถ้าล็อกก็ชอบยุคยุคสองพันยุคเก้าศูนย์บิ๊กแอสฟิลิปปูพี่เสกอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เพลงเพลงที่ชอบที่สุด ตามสไตล์เพื่อชีวิตผมเนี่ยก็คือมักสาวเท่า
ชีวิต
โอแมนโอแมนโอแมน
ไม่ผิดมังสาเรา
คนที่ไม่อีสานเลย
ไอ้สาธิต
ชอบสุดก็เพลงพิเศษครับ ชอบเพลงพิเศษ
หัดเล่นกีตาร์ครั้งแรกเพลงใคร
เพลงพิเศษกับพี่ปู
อ่
อ่า
เอ
า
อ
คือกันแต่เพลงแรกที่เล่นกีตาร์เป็นก็คือเพลงพิเศษ
เออ อ่า
เพลงอะไรเพลงอะไร
เฮ่อย่างไทย
เพลงอย่างไทย
เออโอ้สุดยอด
เอาเหรอ ไม่ใช่สมสารเหรอ
เดี๋ยวผมสมสารนะ
อืม
เออ
เอ่อสมซานเหมือนกัน
เฮ้ย
หัดกีตาร์ครั้งแรกสมซานแต่ว่าเล่น
สมสารสมสารไม่ใส่นี่
แต่ว่าเล่นเล่นเล่นคอร์ดในเนี่ย
ผ่อนได้พ่อม
คอร์ดทาบอะโอ้ย
เฮ้ย
เก่งเก่งเนี่ยอะไรนี่เล่นได้เหรอ
ของเก่งเก่งเก่ง
เก่งเหรอคุย
เก่งที่สุด
เอาเอา
คิดว่า
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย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 
ตกใจไหม
โอ้ยมันไม่ใช่กรุงเทพมันว่ะเฮ้ยสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้
ครับครับ
สวัสดีครับโอ้
โอ้
มาเลยเหรอ
พี่เจอมือใหม่มาไหนนี่
มาไหนน้องพี่เติมมือไหมเหรอ
สวัสดี พี่ปอมมงคลครับ
เออป๊อปป๊
เออ
คิดเติมมาไหม
อปป๊อป
ไอ้ยังนี่
กินเขา
เอาเอา
เอา
เว้
มาแม่
กินเขาว่าเป็นคน
ยโอ้เปิดการมองเห็นครับเปิดการมองเห็น
โอ้ย โอ้แสดงว่าขับรถเร็วเติบเลยอยู่กรุงเทพเพราะว่าพี่เขาเดียวนี่
อืม
เปิดการมองเห็นครับ เปิดการมองเห็น
ครับ
โอ้หลากหลายหลากหลายหลากหลาย
อะไร
คร
หลากหลายหลากหลายั
บ
เออครับ
อย่าบอกว่ามาเก็บเรียกกระติดเด้อ
ฮะ
จ้าเพื่อนเนี่ยมันไม่เก็บเรียก
เนี่ย
เมื่อกี้พี่กตีก็โดด
กระติดเด้อ
โอ้โหโคตรไม่ให้เกียรติกัน
เนี่ย
กินข้าวกินน้ำไม่
เลยวะ
ไม่ไม่ไม่
ได้กินข้าวกินน้ำมาไปนี่
เดี๋ยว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 
อ่า
ดีแล้วดีแล้ว
อ่ามีพี่ป๊อปมา
ครับ ครับพี่ป๊อปมา
ป๊อปมงคลคน คนดี
ไปจะสู
อยู่อยู่กับป๊อปครับวันนี้อยู่กับป๊อปเออ
อยู่กับป๊อป เพจอยู่กับป๊อปไปติดตามได้เพจอยู่กับป๊อป
ครับ
โอ้
ข้อแล้วอีพีแรก
ขึ้นเลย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 
คือคืออะไรเนี่ยติ๊กติ๊กติ๊กไปเลย
ขึ้น ขึ้น ขึ้นขึ้นเลย
อยากไปหาขึ้นอีก
ข้อแล้วอีพีแรก
นะครับสวัสดีครับสวัสดีซุมซอยตันครับ
เลย
ครับ
โอ้ยดวงดีนะมือนี่
ให้พี่น้องมาเยี่ยมมายาม
EP แรกด้วยครับดีใจ
อืมนี่เรามา
ดวงดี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 
มาอีพี่เรียกความแล้ว
เฮ้ย
บินตรงบินตรงมาเลย
อัน เหตุเราอีพีแรกเขาก็ไปได้นี่ไอ้
เนี่ยลากเกียรติลาก
เออเออเออ
เออ
เกียรติ
เออสาวจะไปเปิดให้
เออ
เออ
อยู่ปั๊บอ่ะ
พอดีพอดีสมมติเขาได้เงินเลี้ยวหลายแล้ว
สวัสดี
ได้เงินหลายแล้ว
มันนี่ก็สิคุยกันอยู่ล่ะสิคุยกันอยู่ว่า
แม่น
เป็นผู้เปิดตาให้
เรื่องเรื่องอะไรเขาที่เขาตกลงกันไปนะ
ว้าโอ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
อ่าเอาทอมมี่แนวเพลงแนวเพลงที่ชอบ
ครับ
เห็นเห็นเป็นแบบเนี้ยเขาชอบฟังสากลเลยนะ
แนวเพลง
เฮ้ย
เออ
เฮ้ยเฮ้ย
สากลนครน่ะพวกไอ้ไอ้ก้องห้วยไร่ไอ้
โอ้
คนละสากลคนละสากล
อ๋อ
อันนั้นมันสากล
สากล
อ่า
ครับ จริง ๆ ก็แนวสากลก็ชอบนะครับ
นี่เห็นไหมนั่น
แต่ว่าแต่ว่าก็ฟังบ้าง
อ๋อ
เพราะว่าฟังทีไรผมร้องไห้ทุกทีอ่ะ
แบบซึ้งมาก
ทำไมอ่ะ
ฟังไม่ออกครับ
นะ
ฟังไม่รู้เรื่อง
มุกล็อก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 
ลองนี่หน่อยลองนี่หน่อย
ครับผมก็จะเป็นแนวแบบว่าแรปผสมเขาเรียกว่าไงก่อน
R&B
R&B
R&B อ่าแรปผสม R&B อย่างนี้
เอ้ยเอ้ย taste ดี taste ดี taste ดี
แล้วก็อินดี้
อ่า
อินดี้ก็ฟังครับ
กินกินกิน
หิวเขาวว่าเหรอ
อินดี้ก็ฟังเหมือนกันอินดี้ก็ชอบพวกเพลงอีสาน
อยู่ทางกรุงเทพผมก็ได้ผมมีข้าวกิน
ตอนเที่ยวเดียว
อ่า
พวกเพลงอีสาน พวกแนวอีสานก็ชอบเหมือนกันลูกทุ่ง
ไป
อ่า
กับสามช่า
อ่า
สามช่านี่มาชอบจริง ๆ คืออยู่ซอยตันเลยอยู่กับซอยตันเลย
อ๋อ
เอา
อืม
ใช่ครับ
ง่ายๆเจ้ามาเบิร์ดซูเนล
เออ
บอกว่านี่เบิร์ดซูเนลเลย
น่าจะยายแล้ว
เออ
ไม่ได้ตี
อะแต่ชอบสุดคือ R&B
R&B
พวกแรป
R&B
แรปมีแรปผสมผสาน
R&B
หลากหลายหลากหลายหลากหลายก็
อ๋อ
ใช่
หลากหลายหลากหลาย
ดีหลากหลาย
หลากหลายแล้ว
หลากหลายหลากหลาย
จดจดได้
มีวงไหนที่ชอบเป็นพิเศษไหม
จด
ไปจ้า
วงที่ชอบเป็นพิเศษ เป็นเป็นวง
โอเค
มันบ่น่ามีอ่ะ
เป็นนักร้อง เป็นนักร้องเป็นนักร้อง
โอเค
อ่า
ชอบชอบมาตั้งแต่เด็กคือ พี่หนุ่ยอำพลครับ
โอ
โอ้้
ใครวะ
แมนปะ
อืมพอแล้วด้วย
แมน
พออันเปิดให้ฟังดู
แรปเปอร์มองใดกับว่ารู้ไอ้เหี้ย
เนี่ยชอบนักนักร้องหนุ่ยอำพลไหม
อ๋อรอ
อ่า
เอาไปเลย เอาไป
เอาไป
เอาไป เอาไปได้เลย
เราหลอกว่าไอ้หนุ่ย
แล้วล็อกดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ดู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 
ลองเลย
อ่ะ
หิวหิวหิว
คุยไปเขาจะกินเออ
โอ้
อ่า
สบายครับ
เอออันนี้ทอมมี่ทอมมี่ชอบ
อ่าโอเค
ทอมมี่ทอมมี่
แนวนี้
ต่อไปครับ โจ
ครับ
โจโจโจ
ธวัชชัย อ่า
สำหรับโจนะครับผมก็แต่ก่อนแต่ก่อนยังไม่ทันได้ยังไม่ทันได้
ก่อนแต่ไร
มาเป็นนักร้อง
เออเออเออ
อ่ายังไม่ได้เป็นนักร้องตอนเรียนอยู่ประมาณย้อนกลับไปตอนป
โดดแล้วโดดแล้วปูตาทาแล้วกูกูนั่นนั่นน่ะ
โอ้ย
ป .6 เข้ามหนึ่ง
คือเงา เออเออเออ
ป .6 เข้ามหนึ่งเนี่ยผมเป็นคนชอบ จริง ๆ ชอบเพลงแรปนะ
อืม
เออ
ชอบฟังเพลงแรป
แมนแมนแมนแค่ขึ้นรถน้ำเรายนต์เราฟังเพลงแบบ
คือที่ชอบมากที่สุดก็คือพี่ยูสลิก
เอ
นี่
เนี่ย
อ
จะร้องอินสุดิกได้หมดทุกเพลงเลย
ร้องได้ผมชอบ
อ่า
พวกไอ้พวกไอ้
ฟังเพลงแรป
คนขี่หลังควายยัง
ไม่ใช่ครับ
อันนั้นดาวคนดอนดาวคนดอน
พวกไอ้บันไดสีแดงอะไรเงี้ย
ไม่ใช่ไม่ใช่
เอออันนั้นไม้หมอน
อันนั้นบันไดสีแดงมีอยู่บ่
ต่อต่อต่อ
ไปทั่วไปเรื่อย
ครับชอบเจ้าพี่อิวสลิกนะครับ ผมชอบเพลงที่มันชอบร้องตาม ไอ้พวกท่อนแรปอะ
แต่แกแรปจริงนะตอนขับรถเวลาเปิดเพลงพี่ยูแกแรปตลอด
ใช่ชอบ เวลา เวลาฟังตอนอาบน้ำนี่มันได้ feel มาก
เฮ้ย
เออ
โอ้ย
ผมว่าโดนโดนโดน
ใช่
อาบน้ำแบบกำลังได้ feel เลย
ใช่
ไม่ได้แล้ว
อันนี้ต้องเพลง ไม่มันโยกไงโยก
เพลงอีกแนวเออ
เออโยกแรปโยก
โอ้ยโยกโยกเต้นเต้น
ถึง
เออ
มา
ถึงว่าแบบผมไอ้นอนนอนกับพี่โจพี่โจอาบน้ำอยู่รอพี่โจอาบน้ำพี่โจเสร็จหรือยัง
ครับ เออ
แป๊บนึ
ยัง
ง
โอ้
ไม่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 
เสียงเป็นสั่นๆเลย
จักรอบอ่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
เสียงเป็นสั่น
ครับเพลงที่ชอบฟังแต่ก่อนก็คือเพลงพี่ยูสลิก
อ่า
เพลงแรปแต่แต่พอมาขึ้นมหนึ่งมสองมสามมา
เอาละส่วนส่วนสีใหญ่ดิ
อ่า
อืม
ส่วนสีใหญ่ใช่ไหม
มา
ไอ้ปหกมหนึ่งเลยเนี่ย
มามสาม
เอามา
อ่า
มามสามคือขี่รถแห่ที่บ้านแล้วทีนี้เขาชอบเปิดเพลงหมอลำมากเลย
ที่ของแรกที่ ก็ลงไป
อ่า
ผมก็จะไปอ่ากับรถแห่ไปกับเขาฟังเปิดเพลงให้เพื่อนนะ
เอาหลอมมากินถ่ายได้เลย
อ่าอ่า
ส่วนมากก็เป็นหมอลำแล้วก็เพลง
อ่า
เออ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 
ลูกทุ่งมันก็เลยซึมซับซึมซับซึมซับกับเพลงลูกทุ่งมา
อ่า
ก็เลยกลายเป็นชอบเพลงลูกทุ่ง
อ่า
ด้วยน้ำเสียงน้ำเสียงของผมด้วย ฟังฟังมันซึมซับมา
เขาหน้ามันกับกับฟังตลอดไอ้มันคนพ่อกระเทินแหมก็นอนหลับหลับอยู่
อ่า
ชอบศิลปินท่านไหนที่สุด
ศิลปินชอบพี่มนต์แคนแก่นคูน
โอ
เฮ้ย
ครับ นี่ชอบมากเลยคือ
้
ยังความที่ซอยเดิม
นี่
ท่อนหนึ่ง
ฮะลองบ่เป็น
แสดงว่ามักแค่เขามัก
เพราะชอบชอบ
อัลบั้มหลัง
เอ้ยมาหลังๆ
ชอบบางเพลง
ๆ
มาหลัง
หลังๆหลังๆชอบด้วยลูกเอื้อนเพิ่น
บางเพลง
เออ
ลูกเอื้อนดี
อ๋อ
โอ้เสียงดีเสียงดีไอ้คนแค่เสียงดี
ครับ
เทคนิคการร้อง
เทคนิคการร้องเนี่ยผมก็จะเก็บมาฝึกฟังพี่มนต์แคน
อืมอืมอืม
ฟังลูกเอื้อนพี่ป๊อปก็ได้นะตอนนี้
ครับ
อืมอืมอืม
อ่าไอ้เอื้อนเอื้อนเอื้อน
ครับของผมก็แค่นี้ครับแนวเพลง
ครับสำหรับรายการของเราก็หมดเวลาแล้วนะครับ
ยังยัง
นะ
ดูเออ
เร็วอ้วนเร็วอ้วน
เฮ้ยโบด่วนคนไทยเว้ย
อีเลฟเว่นอีเลฟเว่น
เอาสีไปเลยดิ
ให้อีเลฟเว่นก่อน
คือยัง
เดี๋ยวว่ะ
สั่ง
ว่าหลากหลายหลากหลายหลากหลาย
เอา
ของอ้วนนะครับ ก็ชอบพวกเพลงอ่าลูกทุ่งอินดี้นะครับ พวกบริคิตตี้พวกอะไรนะ
เออ
อ่าอันนี้ได้ชัดเจนอันนี้ชัดเจนชัดเจนเจอชัดเจน
คิตตี้เพลงเสาเพลงเสา เพลงเสาเพลงเสาแล้วก็หมอลำหมอลำหมอลำ
เราก็เศร้าหมอลำ
เอาเอาเอาเราเพียงคุณสั่งใครใคร
ทางฮักกับมักโยมันก็เขาก็จะชีวิตชีวิตเจ้าของหมด
อ่า
ไอ้ชอบชอบชอบได้เลยชอบได้เลย
เขาทุกอย่าง
มักเพลงช้าๆ
ภาษาลูกซึ่งแมน
ลูกทุ่งอีสาน
เราเป็นลูกให้เดี๋ยวเป็นลูกให้
ดึงอารมณ์ดึงอารมณ์
แล้วก็แล้วก็เพลงแรปเปอร์คือมามักตอนตอนใหญ่เพราะว่าหมูหมูมันเป็นนักบอลน้ำกันแต่ว่ามันวัน
เสียงเลยว่ะ
อืม
นี้มันไปยุ่งเทพมันอยู่เมืองทอง
เหรอ
มันก็เลยเป็นแต่งเพลงแรปเปอร์
อืม
พวก พวกดีมที่พวกดำๆนะมันเป็นแรปเปอร์
เฮ้ย
เหรอ
เพลงอัน
คนผิวสีคนผิวสี
มุ่งหน้าสู้ฝัน
เฮ้ย
อืม
ร้องว่ายังไง มา
มีทางเดียวกูเดินหน้าสู้ฝัน
อ้าวไอ้สัตว์
บอทอนรับมันเลยบอทอนรับเลย
เฮ้ย
กูไม่เคยท้อกูไม่เคยลอกกูเดินตามฝัน
เยอะ เยอะเยอะ
กูไม่หลับนอน แต่กูโคตร
เยอะ
Hands up,
ฟิตกู โคตรพร้อม
put your hands up, put your hands up, yo, yo, hands up, yo, yo,
พวกเฮีย พวกมารพวกบังลีกูเป็นนักบอลวากาซี่ดิกี
yo.
เฮ้ย
นั่นแหละ
เท่
เพลงเพื่อนเพลงเพื่อนเพลงเพื่อน
เอ้ย
มันเป็นนักบอลด้วย
อันเนี้ย
เป็นแรปเปอร์ด้วย
ไอ้อ้วนไม่ได้เกิดหรอกวะไอ้โจเกิดเบิด
beatbox beatbox beatbox
ชื่อเพลงว่าอะไรนะ
มุ่งหน้าสู้ฝันครับ
นี
เออ
ฝา
่
วงการสู่ฝัน
กติดตามเพลงเพื่อนผมด้วยโจ๊กเกอร์
นี่
DMT
นี่ ตอนนี้เขาทำเพลงอยู่ไหม
ครับ
ทำเพลงด้วยแล้วเป็นนักนักบอลอาชีพด้วยครับตอนนี้
โอ้
โอ้
เล่นอยู่ดิวิชั่นสองครับผม
เออ
เรื่องสอง
เออเอา
อันนี้ใครใครใครเนี่ยใครซื่อๆภาษาอังกฤษเขาเลย
อันนี้ชอบชอบเพลงอะไร
ร่วมรายการนี้
เอาพี่บ๊อบชอบแนวเพลงอะไรเป็นหลักเลย
อ้าว
เอาจริงๆนะ
อืม
เออ
เพลงที่พี่ได้ยินครั้งแรกเนี่ยพ่อเปิดให้ฟังเลย
ครับ
เออ
พงศิษฐ์คัมภีร์
อ่า
เออ
และเพลงที่พี่ได้ยินคือถึงเพื่อน
โอ้
ในโลกแห่งความฝัน ในวันที่เป็นจริง เรื่องราวทุกสิ่งต่างกันมากมายมวน
อ่า
เออ
ในวันที่ชีวิตหมุนมองร้องไห้
เอาจริงนะ เฮ้ย
ร้องเพลง
คืออย่างคืออย่าง
คนละ
ใช่ไงใช่ไง
คนละเพลงคนละเพลง
หนึ่งสามหนึ่งสาม
อ่า
ไม่ไม่ไม่อ่า เพื่อชีวิต
อ่า
อ่
เออ
ได้ยินแรกๆเลย
า
แต่ว่าจนเพื่อนเราปู่น่ะเป็นทำหมอลำอะไรไง
อ๋อ
อ๋อคุณปูคุณปู
อืมชอบชอบหมอลำ
หมอลำลูกทุ่งอีสาน
เสียงอีสานแหละตะกี้
เฮ้ย
อ่า
อ่า
เคยเคยตั้งคณะได้ไหนวงวงวงหยัง
หมอลำคนจะมาชน
อ่าเขาใจมหาชน
ป๊อปมงคล
ตอนนี้
ป๊อปมงคลบอลแฟน
เจ๊งไปแล้ว
อ่
ตอน
ครับไม่มีใคร
า
นี้ตอนนี้ปิดปรับปรุงถาวร
จ้าง
ปิดปรับปรุง
ปิดปรับปรุงถาวร
เอาว่ะ
เรียกว่า
ไม่มีกำหนด
ระยะยาวดีกว่า
ระยะยาวเลย
ระยะยาว
เป็นระยะยาว
อ่า
ได้กี่งานตอนนั้น
สาม
สามงาน
ตอนนั้นปี
สามงานแล้วรวย
ประมาณปิด
คือยังไง
เปิดเปิดฤดูกาลแล้วก็ปิดฤดูกาลเลย
สามงานรวย
เปิดปีพร้อมกันพี่ป๊อปทีนี้เป็นคำถามที่เราตั้งโจทย์สุดท้ายว่า ซอยตันเราแนวไหน เอางี้ดีกว่าเขาอาจจะหูในใจว่าซอยตันแนวไหน
ครับ
นี่มีคนกลางมาแล้ว
อืม
เขาถ่ายป๊อปเลยเห็นเขาเล็งตลอดเนี่ยซอยตันที่แนวเพลงแบบไหนมากกว่าอ่า
อ่า
จักเบืองบ่บุนี่
หลากหลายหลากหลาย
หลาย
หนึ่งสามหนึ่งสาม
ขึ้นอยู่ขึ้นอยู่
ถามเลยบุญ
ถาม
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 ถามเลย
แล้วถามแล้ว
เอาถามดิ
มาได้น่ะ
คิดว่าแนวเพลงซอยตันที่เราอยู่ซุมื้อนี่มันเป็นแนวช่องซอยตัน
เอาเป็นเป็นกลุ่มที่ที่ว่าแนวทางมาจบแล้วแหละที่ทำสามชาเลยที่ว่าเหมาะนะเหมาะนะ
เออ เอ อสามซ่าสามซ่า
แล้วตอบโจทย์ด้วยนะ
เออ
คนเอาไปเล่นคนเอาไปแผ่นเสียงอะไรเยอะนะพี่ว่าดีนะ
แทนเสียงคนคนเรียนหลายใช่ใช่ใช่
ดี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 ถือว่าหลากหลาย
หลากหลาย
หลากหลายดีหลากหลายดี
แต่หลักคือยึดสามชาติจนจบ
ใช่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 คือมันมาไงไปอย่างนั้น
อ่า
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 เออ มาไงไปอย่างนั้น
ทางไหนเนาะบาน
ชอบอะไร
ไม่ยังไงเป็นอย่างนั้นน่ะ
มันมาเรื่อยอย่าไปเข่งแล้วเออ
ที่รถมาบ่
มาไงไปอย่างนั้น
โอเคโอเคโอเค
ซับมันจะมาเรื่อยนะซับอ่ะเออซับจะมาเรื่อยนะอันนี้ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ
ครับ
EP นี้ของเราก็กินข้าวโซกันก็รายการเลิกการโซกินเนี่ยชื่อ
นั่งกินเขา เขากินเขากิน
โสกิน
โซกิน
โสเราก็กินนะ
โอ
อ่
้
เขากันกินไปน้ำ
า โซกินปกติมาจิบเบิร์ดอ่ากับแมนหมดเลยครับหิวมาก
โอเคโอ้กินเป็นพระธาตุเลย
อ่าใครที่ชื่นชอบอ่าไลฟ์สไตล์คนไหนก็ฝากติดตามได้นะครับเดี๋ยวคนตัดต่อเขาขึ้นไอจีให้
ครับ
อ่า
แล้วก็แนวเพลงของพวกเรานะครับซุมซอยตันสามชาล่ำเมรัยปล่อยไปแล้วนะครับ
นะ
อ่า
ทุกคนไปฟังได้ที่
ครับ ไปฟังได้
ไปฟังได้
บ้านแดงนะครับ
ไปหรอ
อ่า
ซุมซอยตันมิวสิกนี
ปล่อยแล้วปล่อยแล้วปล่อยแล้ว
โอ้ล้างไปล้างไฟ่แล้ว
ไปแล้วครับไปแล้ว
ครับฝากด้วยครับอยู่กับป๊อปครับ
อ่า โอเค แล้วเจอกันใหม่สำหรับซอยตันโสกินสำหรับวันนี้ขอบคุณครั
ครับ
บ